สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นะครับนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรหลัก10ล่างคู่คี่เดินดี20กว่างวดขึ้น นะครับ งวดแรกที่ผมลงนี่ฮะงวดประจำที่ 16/6/66 อันนี้ก็คืองวดแรกที่ใช้จริงที่ลงจริง นะครับก็ออก36ก็มางวดที่2อันนี้ลงจริงนะครับ ก็หลุดลงไปที่หลักหน่วยล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาลงจริงเป็นงวดที่3ฮะงวดประจำวันที่ 16/7/66 ก็คืองวดที่ผ่านมาได้เลขคู่ฮะ มาที่เลข6นะครับหลัก10แถม หลักหน่วยล่างครบเลย6กับ2นะฮะก็เป็นสูตร10ล่างคู่คี่นะครับเดินดีสูตรเก่านะครับ แล้วก็มาเทียบชนกับสูตรวิ่งล่างเน้นๆนะครับตัวเดียวนะครับให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับก็จะเป็นวิ่งล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลักนะเป็นสูตรใหม่ ตัวเดียวกับสูตร10ล่างคู่คี่นะสูตรเก่า นะครับก็ดูเทียบชนกันทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่นะฮะในคลิปนี้ล่างล้วนๆเลยนะครับ เอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงก็ฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะช่องแอทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์โดยตรงท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ อ้าว มาเริ่มต้นกันด้วยสูตร สูตรวิ่งล่าง นะครับ ตัวเดียวกันก่อนนะครับมาได้ทุกหลักนะครับ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวมาได้ทุกหลักนะครับ งวดแรกนะครับสูตรได้เลข5ตัวเดียวผลออก65นะครับ5ตัวเดียว ก็5มาที่หลัก หน่วยล่างนะถูกเป็นงวดที่1ครับ งวดที่2ครับงวดที่2สูตรได้เลข9ตัวเดียวฮะผลออก99อ่ะงวดที่2นี่9มาที่10หน่วยเลยนะครับมาครบ มา10หน่วย ถูกเป็นงวดที่2ตามสูตร มาได้ทุกหลักนะครับ เอามาต่อกันงวดที่ ครับ เอ๊ะ เป็นยังไงวะเนี่ย มัน เป็นที่กล้องแน่ๆเลย ครับโทษทีนะสมาชิกนะ มาต่องวดที่3ฮะงวดที่3สูตรได้เลข9ตัวเดียวนะครับมันออก0 9 9ก็มาที่หลักหน่วยบน มาที่หลักมาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่3ตามสูตรนะครับ มาต่อกันงวดที่4ครับงวดที่4สูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับได้เลข3นะครับ งวดออก30ครับ3ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่4นะครับถูกงวดที่4มาต่อกันงวดที่5ฮะงวดที่5สูตรได้เลข6ตัวเดียวพอดอก16ครับ6เป็นงวดที่6มาที่หลักหน่วยล่างฮะเป็นงวดที่5ฮะถูก งวดที่6นะครับย้อนให้ดู6งวดนะสมาชิกนะย้อนให้ดู6งวด เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะฮะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้นะ วิ่งล่างเน้นๆตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมาได้เลข6ครับพอดอก62ครับ6ครับ มาที่หลัก10ล่าง6มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่6นะครับถูกงวดที่6ครับ เอามาตอนงวดที่7ฮะ งวดที่ผ่านมางวดที่ถึงนะฮะ งวดที่ถึงนี้สูตรนี้ฮะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณนะชอบคิดสูตรพูดง่ายๆนะครับ ก็ ถ้าใครชอบก็แคปไว้ฮะก็ไม่เสียหลายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดูหลังหวยออกมันจะมาไหมนะครับ ก็ทำตามสูตรฮะวิธีทำฮะ นำหลักร้อยบน1ครั้งนะมาบวกหลัก10บน1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข5คงที่บวกกันดูฮะ5บวก3ลงท้ายเลข8 8บวก7ลงท้ายเลข5ครับ5บวก7ลงท้ายเลข2 2บวก0ก็ได้2 2บวก7โอ้ย2บวก5คงที่ลงท้ายเลข7ถ้าสมาชิกวิ่งล่างตัวเดียวได้เลข7ฮะ สมาชิกนะได้เลข7แคปไว้ฮะใครที่ ชื่นชอบนะครับใครไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ ไปเติมฮะงวดที่ได้ละเกียรติเด้อสมาชิกเด้อ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะเพิ่งคำนวณลงให้งวดแรกนะ ได้เลข7ฮะ ก็ลงให้งวดแรกงวดประจำวันที่31ทับ7ทับ66รอลุ้นกันนะฮะได้เลข7ตัวเดียวสำหรับสูตรใหม่นี้ ไปดูสูตรเก่ากันตอนนี้สูตรเก่า นะครับ สูตร10ล่างคู่ขี้สูตรเก่าเดินยาวๆฮะ อันนี้20งวดตั้งแต่ลงงวดแรกนี่21 22 22งวดละ งวดที่จะถึงนี้เป็นงวดที่23หรือเปล่าจะได้เลขตัวไหนอันนี้ เข้า นะอันนี้มาหลักหน่วยนะอันนี้มาหลักหน่วย งวดที่ผ่านมา62นะครับเข้า62ใช่ไหมฮะ6ออก62ครับ ก็ มาที่เลข6นะครับหลัก10หลัก10มาที่เลข6หลังจากที่หลุดลงไปหลักหน่วย นะครับ ก็มาที่หลัก10อันนี้แถมมาที่ หลักหน่วยด้วยก็คือเลข2นะครับแต่ก็ เอาเฉพาะ หลัก10นะครับเฉพาะหลัก10ถูกครับ เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนนะครับสมาชิกนะเอาไปดูได้คู่หรือขี้ไปดูกันนะสมาชิกนะไปดูกัน <coughs> เอางวดนี้ลงจริงคืองวดที่3นะลงจริงคืองวดที่3เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูสมาชิกนี่ฮะ สูตรเก่าในช่องแอททอนนักคำนวณนะครับไม่ใช่ช่องแอททอนตำราพารวยนะช่องนี้นะเป็นช่องแอททอนนักคำนวณผมมีช่อง YouTube 2 ช่องนะครับ นี่ฮะงวดนี้ไม่มีที่เขียนแล้วหน้ากระดาษเต็มนี่ฮะ ขึ้นสูงเลย <laughs> นะฮะวันนี้ครับ วิธีทำนะฮะนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อย เลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งมาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งมาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งฮะบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข2คงที่ครับเอาบวกกันดู6บวก2ลงท้ายเลข8 8บวก6 ลงท้ายเลข4 4บวก8ลงท้ายเลข2 2บวก0ก็ได้2 2บวก0ก็ได้2 2มาบวกเลข2คงที่ นะครับ2บวก2คงที่ก็ ลงท้ายเลข4ฮะตำแหน่งแรก4บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข6 6บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข8 8บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข0นะครับงวดนี้ได้4 6 8 0ได้เลขคู่ฮะงวดนี้ได้เลขคู่อีกหลัก10ล่างนะได้เลขคู่แคปสูตรไว้ฮะ เนี่ยของงวดนี้นะฮะ4680ครับ ตามนี้เลยนะครับ งวดนี้ได้เลขคู่อีกฮะสมาชิก จะมาไหมเลขคู่ก็คือ งวดนี้ได้4680พิจารณา นะครับถ้าไม่ชอบมองผ่านถ้าชอบก็จัดไปนะครับลงจริงให้งวดที่4ให้งวดนี้ งวดประจำวันที่ 31นะทับ7/66รอลุ้นกันนะครับ ผมชอบ4กับ0นะฮะที่หลัก10ล่างลองก็คือ6กับ8นะครับ มาเทียบกับสูตรนี้นะสมาชิกนี้มันไม่ชนกันนะ ก็จับฮะอันนี้จะเป็นหลัก10ล่างตายตัวนะจะเป็นสูตรหลัก10ล่างอันนี้วิ่งล่างถ้าอย่างนั้นก็ตัวนี้ก็ไปไว้หลักหน่วย นะครับก็จะจับได้ นะครับ4ชุดก็คือ งวดประจำวันที่31/7/66นะครับก็คือ47 67 87แล้วก็07 4ชุดนี้ ถ้าชอบจัดไป นะครับ4ชุดนี้ตามสูตรนะครับ10หน่วยล่างตรงนะจับคู่เอา2สูตรนี้มาจับคู่ให้ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่าน นะครับที่ให้การติดตามนะครับ ช่อง แอทอนนักคำนวณก็อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับสมาชิกนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามงวดนี้ก็47 67 87แล้วก็07 4ชุดนะครับขอบคุณทุกท่านพรุ่งนี้เจอกันใหม่น่าจะเป็นสูตรไหนก็ฝากติดตามกันด้วยเด้อสมาชิกเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ